สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา ยามกับหรือว่ายามกระแตบที่เราใส่ปูตัวนั้นเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่นี่นี่ ซูมไกลๆรถ ให้เพิ่นเห็นนี่ยังพันตาย กลับอยู่นี่ <coughs> เป็นไปได้แนวใดมันเป็นไปได้เนี่ย โอ้ นี่ นี่ ยังพันตาย เคินว่านูนาเนาะ ทองขาว หรือว่านูให้นูทองขาว ข้าพเจ้าจะบอกข้ามมันเนาะข้าพเจ้าจะกลับ อีกหลังหนึ่ง นี่ นี่ ตายแอบแนบเนาะ นี่ หนูนา ถึก เรียบร้อย ถึกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ นี่ โอเค เราจะไปข้ามแม่น้ำเนาะก็เลย ปลดลงทินออกมาก่อน โอเคไปกันเลย เดินเดิน เพื่อ เป็นจังได โอ้โหเรียบร้อย ท่านผู้ชมนี่ นี่ซูมเบิ่งใกล้ๆ อ่า โอเค เดี๋ยวสิจับออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ นี่ ถึกเป็นที่เรียบร้อย โอเค ไปเบิ่งตัวใหม่กัน โอเคแล้วท่านผู้ชมมาฮอนี่เราก็มา เราก็ยามกับของเราปิดที่เรียบร้อยแล้วเนาะหมดแล้วแต่กับทั้งหมดเราก็คือนี่ไง นี่จากล้างนี่ และผลที่ได้ ก็คือ และผลที่ได้ก็คือนี่ไง โอ้
ถ้าหากท่านใด
ได้ฮะ
มักและชื่นชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ และ